สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้มาดูกันเลยนะค่ำคืนวันอาทิตย์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นครับเซาท์แฮมป์ตันอันดับสิบห้าพบสิบเจ็ดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเซาท์แฮมป์ตันสี่นัดในทุกรายการที่เปิดซีซั่นมาชนะหนึ่งแพ้สามครับส่วนเวสต์บรอมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามจากห้าเกมหลังสุดนะครับ head to head คู่นี้เวสต์บรอมเป็นรองชัดเจนนะครับชนะหนึ่งนัดและแพ้เซาท์แฮมป์ตันไปถึงสี่เกมเลยนะอ่ะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยครับนักบุญวันนี้เล่นในบ้านที่เซนต์แมรี่ครับใช้แยนแบดนาเรกนะครับเจมส์วอร์ดพราวส์แล้วก็แดนนี่อิงส์นะครับส่วนเวสต์บรอมครับมีเซนเตอร์แบ็กอย่างคายบัตลีย์ตรงกลางครับเจคลิเวอร์มอร์และศูน่าคาลัมโรบินสันนะครับคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮทันทีเลยนะแต่ถ้าเสมอนี่แฟนๆร้องไห้กันระงม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีนะเจ๊ดำมองว่าฟอร์มหลังอาจจะแพ้ก็จริงแต่เล่นได้อย่างมีทรงและมีอนาคตซึ่งเวสต์บรอมเนี่ยบอลแบบโอ้โหโมซัวโมตัวเนี่ยมาเนี่ยจะโดนเซาท์แฮมป์ตันยิงทะลุได้นะครับหนึ่งประตูน่าจะพอมีให้เห็นนะพร้อมสามแต้มของพวกเขาให้มองเจ้าถิ่นครับเซาท์แฮมป์ตันครับ สองทุ่มตรงครับอันดับสิบหกวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สครับพบกับยี่สิบฟูลแลมนะครับวูฟนี่ชนะหนึ่งแพ้สามนะครับส่วนฟูลแลมชนะสองแพ้สามจากสี่และห้านัดหลังที่พวกเขาลงสนามในทุกรายการนะครับห้าเกมล่าสุดที่พบกันครับฟูลแลมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้วูฟไปสามเกมนะครับตัวผู้เล่นครับวันนี้วูฟเล่นที่โมลินิวใช้คอนเนอร์โคอาดี้ครับรูเบนเนเวสและราอูคิมิเนสนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างฟูลแลมมีทิมรีมทอมแคนนี่และอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับคู่นี้วูฟบังคับชนะที่โมลินิวหนึ่งสกอร์เพื่อเสมอตัวลุ้นสกอร์ขาดกว่านั้นเพื่อพาแฟนๆเฮได้ซึ่งจะดำดูแล้วฟูลแลมไม่ได้เรื่องเลยเป็นทีมที่เกมรุกก็ไม่ดีเกมรับก็ห่วยแตกวูฟเนี่ยหลากหลายกว่าแม้ฟอร์มหลังวูฟจะแพ้มารวดก็ตามแต่วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะเก็บสามแต้มเพื่อเอาใจแฟนๆในบ้านด้วยนะซึ่งดูแล้ววันนี้เนี่ยวูฟหนึ่งประตูยืนพื้นครับลุ้นสกอร์ขาดเพื่อพาแฟนๆเฮ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันเนาะมองไปที่เจ้าถิ่นครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สครับ ปิดท้ายอีกหนึ่งคู่ครับสี่ทุ่มครึ่งครับสิบสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบแปดท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับยูไนเต็ดสี่เกมซีซั่นนี้ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับส่วนสเปอร์มูรินโญ่นี่เล่นหลายถ้วยเหลือเกินนะในช่วงต้นซีซั่นถ้านับเฉพาะห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าการเจอกันโดยตรงคู่ที่ห้าเกมหลังสุดครับสเปอร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ยูไนเต็ดไปถึงสามเกมนะครับเรียกว่าเป็นรองในเรื่องของสถิตินะตัวผู้เล่นครับยูไนเต็ดวันนี้ใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับบรูโน่แฟร์นันด์สและอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับส่วนสเปอร์มูรินโญ่มีโทบี้อาเดวาเรลครับแฮร์รี่วิงส์และแฮร์รี่เคนนะครับคู่นี้ยูไนเต็ดเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบังคับชนะสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยพร้อมสามแต้มสำคัญแต่ถ้าเสมอนี่หลังหักเลยเออซึ่งดูแล้วสเปอร์มูรินโญ่เองเป็นทีมที่กำลังเข้าฝักแม้จะแข่งติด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 กันมาก็ตามแต่ สลับทีมได้ดีนะสำหรับโชเซ่มูรินโญ่ส่วนโอเลกุนนาร์โซชาทำยูไนเต็ดบอลยังทรงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเจอการแก้เกมเก่งๆของมูรินโญ่เจ๊ดำมองว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเก็บสามแต้มโอกาสเสมอมีสูงเพราะนั้นมองทีมเยือนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอ่ะสรุปสามทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับคือวันอาทิตย์พรีเมียร์ลีกแบบนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สและท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ